รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดยเครื่องสำอางมาร์คอัพ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ ก็ต้องขอบอกเลยว่าเข้าสู่หน้าหนาวกันอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ และยิ่งช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงปลายปีเนี่ยหลายคนก็คงจะกำลังออกไปเที่ยวกันในสถานที่ที่หนาวเย็นบรรยากาศดีๆกันใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือหรือว่าภาคอีสานนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะคุณผู้ชมถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยค่ะกู๊ดพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่เชียงคานจังหวัดเลยนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะคุณผู้ชมอากาศที่นี่ก็เริ่มจะหนาวแล้วค่ะ แต่ว่านอกจากเครื่องนุ่งห่มแล้วนะคะ ก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ ที่ให้ความอบอุ่นกับเราได้ นั่นก็คือผ้าห่มนวมนั่นเอง ซึ่งที่นี่นะคะก็ขึ้นชื่อมากค่ะในการทำผ้าห่มนวมจากฝ้าย และก็เป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นหลายร้อยปีแล้วล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสินค้าขึ้นชื่อของที่นี่เลยนะคะ คุณผู้ชม และไหนๆนะคะ วันนี้เราก็จะมาท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์กันแล้วค่ะ เดี๋ยวกู๊ดก็จะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้แล้วก็สัมผัสกับวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ค่ะ ว่าเขามีวิธีการทำผ้าห่มนวมยังไง ให้อยู่คงทนแล้วก็เป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อของที่นี่กันค่ะ เดี๋ยวตามกู๊ดมาเลยนะคะ
Audio Jungle.
ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมที่นี่แหละค่ะที่กูจะพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้เกี่ยวกับอีกหนึ่งสินค้าขึ้นชื่อของที่นี่นั่นก็คือผ้าห่มนวมนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะกำนันและคนที่จะให้คำตอบกูได้ดีที่สุดเลยนะคะ
สวัสดีครับ
ก็คงจะไม่พ้นกำนันตำบลเชียงคานนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วอะค่ะอยากทราบเลยค่ะว่าที่นี่ค่ะทำไมเวลานักท่องเที่ยวหรือว่าใครต่อใครที่มาที่นี่เขาถึงชอบมาซื้อผ้าห่มกลับไปเป็นของฝากอะคะ
ครับผ้าห่มนวมเป็นผ้าห่มที่ขึ้นชื่อของอำเภอเชียงคาน
อืม
เป็นผ้าห่มที่ทำจากฝ้ายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เดิมเลยที่นี่มีมีฝ้ายเยอะปลูกฝ้ายไว้เพื่อใช้ในการทำเสื้อผ้า
อ๋อ
และมีกรรมวิธีที่จะทำผ้าห่มนวม ขึ้นมาเพื่อ คลายความหนาวให้กับคนจังหวัดเลยเพราะจังหวัดเลยเป็นจังหวัดที่หนาวที่สุดในประเทศไทย
อ๋อเหรอคะ
ก็เลยใช้ผ้าฝ้ายเป็นผ้าห่มทำเป็นผ้าห่มเพื่อใช้ในการห่มกันหนาว
แสดงว่าที่นี่เนี่ยจริงๆแล้วสินค้าอย่างผ้าห่มนวมเนี่ยมันเริ่มมาจากวิถีชีวิตของคนเลยก่อนที่ต้องเจอกับความหนาวในหน้าหนาวก็เลยเอาสิ่งของที่มีอยู่รอบตัวอย่างดอกฝ้ายเนี่ยมาทำเป็นผ้าห่มใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมแล้วกรรมวิธีที่นี่ยังเป็นแบบดั้งเดิมอยู่หรือเปล่าอะคะ
กรรมวิธียังเป็นแบบดั้งเดิมโดยทำด้วยจากมือ แล้วไม่มีเครื่องจักรนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมวิธีการทำผ้าห่มนวมครับ
อ๋อ อ๋อ ดีเลยค่ะงั้นเดี๋ยวตามมาเลยค่ะคุณผู้ชมตรงนี้เลยเหรอคะคือที่นี่ขายด้วยแล้วก็ด้านหลังก็ทำ
ใช่ครับที่นี่ทำทำด้วย
อืม
ครับนี่แหละฮะถึงแล้วฮะเครื่องมือ ในการทำผ้าห่มนวมตัวแรกคือคือเครื่องปั่นฝ้ายเราต้องมีเครื่องตัวนี้เพื่อจะปั่นฝ้ายให้ให้ปุย
อันนี้ใช่ไหมคะ
นะให้ปุยเพื่อพร้อมที่จะทำเป็นผ้าห่มนวม
อ๋อ เหมือนกับอย่างที่เลยคือพอเราปลูกฝ้ายเสร็จปุ๊บก็เอาฝ้ายมาแล้วก็มาปั่นในเครื่องนี้ก่อนให้มันฟูๆนิ่มๆใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับใช่ ครับใช่ อันนี้คือขั้นตอนการทำผ้าห่มนวมแบบสมัยใหม่แต่เดิมเลยเราใช้สามคน
สามคน
เดี๋ยวนี้อ่าเดี๋ยวนี้แรงงานหายากแล้วก็ต้องมารอเพื่อนอีกสามคนเดี๋ยวนี้เรามีการวิวัฒนาการมาโดยการ
อืม
ทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมเป็นกรงให้กรงครับ
เป็นกรงแบบนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็อ่าเป็น อ่าแล้วก็มามีคนเดียวต้องต้องสาน
อืม
สานเพื่อให้เป็นเข้าเป็น
เหมือนเป็นโครง
อ่าเป็นเป็นเส้นได้เป็นโครงครับ
อ๋อ
เมื่อเมื่อเสร็จทั้งสี่ด้านและสี่สี่ครั้งแล้วเราก็จะมาทับบนตัวฝ้ายที่ที่เราปั่นออกจากเครื่องมาแล้วชั่งน้ำหนักให้ได้ตามขนาดแล้วความยาวให้ได้ตามขนาด
อืม
ก็จะเป็นรูปแบบของผ้าห่มนวมแล้วก็นำฝ้ายตัวนั้นมาปกที่บนนี้บนบนบนเนื้อฝ้ายนะครับ
อ๋อ ค่ะเอ๊ะ
นี่คือขั้นตอนการทำ
กูเคยได้ยินมาค่ะกำนันว่าที่เนี่ยเวลาเขาขายฝ้ายเอ้ยเขาขายผ้าห่มกันเขาไม่ได้ขาย
ขายเป็นกิโล
ใช่ไหมคะเราจะรู้ได้ไงว่า
ใช่ผ้าห่มเป็นกิโล
ผ้าห่มอืม
อ่าก็อ่าน้ำหนักจะขายตามน้ำหนักของผ้าห่มนวมมีความน้ำหนักที่นี่จะขายอยู่กิโลครึ่งสองกิโลแล้วก็สามกิโล
ที่นี่ขายเป็นกิโลไม่ได้ขายเป็นไซส์นะคะอ๋อ
ขายเป็นกิโลครับผ้าห่มขายเป็นกิโลครับ ขั้นตอนวิธีการทำผ้าห่มนวมที่บรรพบุรุษสอนกันมาประมาณ สองชั่วอายุคนแล้ว
อ๋อ
ที่นำวิถีชีวิตมาจากหลวงพระบางนำวิธีการทำมาจากหลวงพระบาง
อ๋อจริงๆมาจากหลวงพระบางเหรอคะ
หลวงพระบางมีคนหลวงพระบางมาสอนการทำผ้าห่มนวมที่เชียงคาน แล้วจนเป็นอาชีพของคนเชียงคานณปัจจุบันนี้
อ๋อค่ะ
และเป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อของอำเภอเชียงคานนี่นะครับวิธีการทำผ้าห่มนวม
แต่กว่าจะได้แต่ละผืนนี่ยากเหมือนกันนะคะ
ที่แบบ อ่าหนึ่งผืนใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง ครับ
แต่ถ้ากูทำเนี่ยค่ะกำนันมันจะใช้เวลาประมาณหนึ่งวันเป็นอย่างต่ำค่ะ
ได้ครับลองทำได้นะคุณปูลองทำถ้าลองเดี๋ยวให้คนงานอ่ะลองทำ
ได้ไหมคะขอลอง ไหนๆเรามาถึงเชียงคานทั้งที
นั่นแหละครับ
นอกจากจะซื้อแล้วก็ก็ต้องมาลองทำเข้าใจวิถีชีวิตด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ อ่า นี่คือการอ่าท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์
หนูจะทำให้วิถีชีวิตเขายุ่งยากแล้วค่ะมันเริ่มจากตรงไหนคะ
อีกอีกมือหนึ่งจับบนเส้นด้ายไว้นะครับอีกมือจับเส้นด้ายให้ตึง เพื่อที่จะไม่มือซ้ายมือนี้เพื่อจะอ่าเห็นไหมเราจะได้ล้างล้างเส้นด้ายไว้เขาจะได้ตึงตลอด
ใช่
Audio Jungle.
ดึง
ก็คือคล้องไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
คล้องไปเรื่อย แล้วก็เดินตามเข้ามาเรื่อย
อ๋อ เอ้ยก็ดูสนุกดีนะคะ
ๆอ่า เนี่ยแต่มือ
ดูไม่น่าจะยากมาก
แต่มือนี้มือนี้ต้องดึงไว้เพื่อที่จะ
อ๋อให้มันตึงใช่ไหมคะ
ให้อ่าเอาลองนะครับ
มันจะไปยากอะไรใช่ไหมคะกำนัน
ใช่ มันจะไปยากอะไร
จะยากอะไรคะ
นี่ครับรู้เห็นความยากของการทำผ้าห่มนวมเชียงคาน นี่คือความยากนะครับไม่ใช่ทางกว่าจะได้ผ้านวมแต่ละผืน จะได้ห่มเพื่อกันหนาวแต่ละครั้งต้องต้องต้องเหนื่อยนิดนึง
นี่แหละค่ะ คุณผู้ชมฝีมือของกู๊ดเองเลยนะคะ ปกติได้กี่ปีคะกำนันผ้าห่ม
ผ้าห่มนี่ผมรับประกันการันตีไว้ตอนนี้ยี่สิบปี
เหรอคะ แต่ผืนนี้อาจจะอยู่แค่ห้าปีนะคะ
ตอนนี้ทำสานเสร็จเรียบร้อยนะครับทั้งสี่ครั้งแล้วเราจะเอาตัวเนี้ยตัวที่สานเสร็จแล้วมาทับลงบนฝ้ายที่เราชั่งน้ำหนักเรียบร้อยวางความฟ้างความยาวไว้เรียบร้อยนะครับ
อ๋อ ก็ที่เราเราวางวางปูปูไว้แล้วใช่ไหมคะ
ครับผมเนี่ยเราจะคว่ำลงนะครับจะสำเร็จได้ด้วยการมีไม้ผุนหยิบไม้ผุนไม้ผุนไม้ผุนตัวเนี้ยคือจะทำให้ฝ้ายทั้งสองตัวมาจับกัน
ไม้ผุน
นั่นแหละครับหมุน
เราพยายามเรียนแบบพี่เขาไงคะบอกต้องเรียนแบบ
ครับหมุนอ่าหมุนนะครับหมุนค่อยๆขยับค่อยๆขยับไปเลย
คือยังคะ
คือมากๆเลย
คือมากๆแล้วใช่ไหมคะ
เขาบอกคักแค่น้อว่ากัน
ถ้าแค่น้อคืออะไรคะ
นะคักแค่น้อว่า ดีมากๆเลย โดยฝ้ายดิบๆตรงเนี้ยฝ้ายที่ยังไม่ทำอะไรแค่เอาตัว้นี้มาจับแล้วเอาตัวนั้นหมุนหมุนหมุนมันก็จะติดกันแล้ว
โอ ก็เป็นผ้าห่มได้แล้วนะคะจริงๆแบบนี้
ใช่ครับใช่แล้วรับประกันถึงยี่สิบปี
ยี่สิบปี
ครับรับประกันยี่สิบปีนะครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวพอทำเสร็จเราเอากลับเลย
ที่นี่การันตีได้ว่ารับประกันยี่สิบปีนะครับ
อันนี้แล้วยังไงต่อ
เสร็จแล้วครับแล้วทีนี้เราก็ต้องไปผ่านกระบวนการโดยการหุ้มผ้าในอีกชั้นหนึ่ง
หุ้มผ้าในอีกชั้นหนึ่ง
ครับแล้วหุ้มผ้านอกอีกชั้นหนึ่งเพื่อความคงทนและความสวยงามของผ้าห่มนวม
อื ม โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปหน้าร้านกันเลยค่ะ
Audio Jungle.
แต่วันนี้ยังไม่เสร็จขั้นตอนนะคะ ยังมีต่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะใส่ผ้าผ้าใดอีกชั้นหนึ่งก่อนนะเพื่อความคงทนของผ้าห่มนวมที่บอกไปนะครับอันนี้ใส่ผ้าดิบนะครับ
อันนี้ อ๋อ ผ้าดิบอ่า
เพื่อที่จะปกป้องผ้าห่มนวมเราให้อยู่คงทนนะครับนั่นแหละครับถูกต้องนะครับ นี่วิธีการใส่นะครับนี่ได้มาแล้วผ้าห่มนวมชั้นในด้านหนึ่งนะครับ นี่
อ๋อ ต้องใส่อีกชั้นหนึ่งอีกเหรอคะ
ครับอันนี้อันนี้เป็นแค่เพียงชั้นในนะครับ
อ๋อค่ะ
นี่เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะมีการใส่ชั้นนอกอีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู
อืม
นี่เสร็จแล้ว เห็นไหมเป็นผืน้แล้ว
โอ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่
เสร็จแล้วเอาห่มเลย
ทำให้มีผลิตภัณฑ์ที่ดีมากเลยค่ะได้แล้วค่ะคุณผู้ชม
เป็นไงนุ่มไหม
ต้องบอกว่านุ่มมากแล้วก็ดูอุ่นมากเลยค่ะฝีมือกู๊ดเองด้วยเนี่ยแหละค่ะความภาคภูมิใจที่สุดเลยค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณกำนันมากเลยนะคะที่มาสอนให้กู๊ดแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับอีกหนึ่งวัฒนธรรมแล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนเชียงคานกับผ้าห่มนวมที่ทำจากฝ้ายค่ะ
อุ่นมาก ใช่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ใช่ ครับ มาเชียงคานก็อย่าลืมนะครับซื้อผ้าห่มนวมที่เป็นสินค้าขึ้นชื่อของจังหวัดเลยของอำเภอเชียงคานและก็ท่องเที่ยวเมืองเชียงคานมาอ่ามาท่องเที่ยวเชียงคาน มากินอาหารพื้นเมืองที่นี่อาหารที่เป็นอาหารของอีสานอาหารมีกุ้งเต้นมีมะพร้าวแก้วที่ขึ้นชื่อมีผ้าห่มนวมนะครับมีมะพร้าวมีข้าวหลามยาวนะครับของอำเภอเชียงคาน
ใช่แล้วค่ะ
ที่เป็นของฝากสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวที่อำเภอเชียงคาน
และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะไหนๆมาเชียงคานทั้งทีเนี่ยก็ต้องมาเรียนรู้วิถีชีวิตวัฒนธรรมท้องถิ่นของคนที่นี่ด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
จะได้เข้าใจแล้วก็รู้จักและรักเชียงคานอย่างแท้จริงค่ะช่วงหน้านะคะมีสิ่งที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่จะเป็นอะไรติดตามชมนะคะ วันนี้เดี๋ยวเอาผ้าห่มกลับบ้านเลยค่ะ
<laughs> ได้เลยเดี๋ยวไปของฝาก
Audio Jungle. Audio Jungle.